Pani ke. Pani belok eh. Tak apa, eh tu yang malas dulu ada. Ha, yang kedua dah. Tak jadi hai hai. Oh lo, jalan kita ke mana lah. Sini dah. Nampak juga.

Oh. Oh. Tengok dulu ni siapa. apa? Ada. Ada. Yang dua Balik ni. Balik ada. ada. Yang tiga Chen 3ครับ. Ni ni. ดูกันต่อเลยชิ้นที่สี่ครับไม่มีครับชิ้นที่ห้าโอ้ไ oh. oh. ม่มี oh. <laughs> อัดดับลเลยชิ้นที่หก โอ้ได้ดฮ้ย่าดูบ้าตัวฮหาดูปูปูสได้ชิ้นที่เจ็มะม่มีครับที่แปครับมดดูกันเลย ไม่มีครับชิ้นที่ก้าไม่มีชิ้นที่สิบครับอืมไม่มีชิ้นสิบ ไม่มีมันดยชิ้นสุดท้ายครับโอ้โอไมมีสัุลให้กินนี่เลยดิเทกอดเทกอนี่อนี้ยเทยกอแบบอิปพัซเทกอปุ๊บกัดด้วกดไลค์กดแชร์ขาไม่มางเลย